เอาแล้วนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องตูนเฟส795กันด้วยนะครับซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กับช่อง
สแควร์
สแควร์อย่างเดียวใช่ไหมฮะ
เย่ใช่
โอเคนะครับผมวู้ฮู
เย้
้ ซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมเรามาอยู่กันใน Roblox map ที่มีชื่อว่า The อะไร
The Ghost Hunter Experience
X กันนั่นเองนะครับผมวู้ฮู
เอ
้ ก็วันนี้นะครับผมเราจะมาทำการ หาผีนะฮะไม่ใช่นะฮะทำการ กะดึกที่ผีนะฮะไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะฮะโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะฮะ
โอ้
เฮ้ยเปิดเสียงเปิดเสียง
เปิดอยู่
เฮ้ยเสียงตอนนี้เพลงอันนี้ เอ้เขาฟังกันนะว่าเพลงหายัง
อ่ะฮะ
ลำดับแรกเราต้องเปลี่ยนเป็นซับไทยกับอ้าวไม่มีซับไทยอีกโอ้โห เอาละเพลงหายังเพลงหายัง เพลงหายแล้วนะฮะ
ไปฉาย
ฟังกันเฮ้ยมี RPG ด้วยสุดยอด
Welcome to your first night ghost hunting.
อ่ะฮะ
ต้อนรับเอาโซ
We've gotten strange reports from this local house.
กะดึก ที่ ทำงานนี้เรา
อืม
ฉันหวังว่าพวกนายจะอยู่ ที่นี่ได้งานและถ้ามีอะไรบอกอย่างก็สามารถบอกฉันได้
It's our job to catch this ghost.
โอเค
ผีพวกนี้จับคนได้
โอเค
เขาบอกว่า
หยิบกล้อง
หยิบอาวุโสเอ้ยไม่ใช่ หยิบกล้องไหนกล้องวะ
ไป แล้วก็ไปวางไว้ข้างใน
เขาบอกว่า ดึงเลเวล โอเค
โอ้
ต่อมาเราต้องเซตกล้องทั้งหมด6กล้อง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปกันนะครับทุกคน นี่มันหน้าเกิกนี่เฮ้ยย้อน
วางกล้อง
วางเลยวางเลย เรียบร้อยวางได้แค่1อัน นี่นะครับผม The Ghost
โอ้
Hunting นะฮะ INC 2อันแล้วนะฮะตอนนี้เอ็งอยู่ไหนอะ
อยู่ตรงกลาง
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
เปิดไฟ
โอเค ไหนไหนเปิดไฟใช่ไหม3อันแล้วนะทุกคนตอนนี้ อันที่4อยู่ตรงไหน
ครับ
ที่เราต้องติดกล้องไว้นะฮะเพราะว่าอะไรคุณเปเป้
ไม่รู้เราจะหาผีมั้ง
ไม่เราน่าจะเอาไว้2กล้องซะมากกว่า
เอ้ยอะไร
ไปดิ เอ้าไหนไฟเปิดวะ
ไหนวะ
มองบนคอมคือมืดมากทุกคนตอนนี้
อ่ะฮะ
เฮ้ยมี RPG ด้วย
ปึ๊บ
นี่อะไร Open the door
อุ้ย เฮ้ยดูนี่ดิ
เฮ้ยอะไร นี่มันน้ำ
มาดูนี่ดิ
โอ
สัญลักษณ์ซาตาน
้อันไหน นี่มันสัญลักษณ์ซาตอยไม่ใช่ ไปกันเถอะ
จุดผีเกิดแน่เลย
เออจริง เอ็งคิดว่าผีน่าจะออกมาเป็นรูปลักษณะยังไง
ก็จะเหมือนหลายครั้งที่เราเคยเจอนะ
หรอ
ใช่กะ
5อันแล้วเดี๋ยวเราขอเพิ่มเสียงเอ็นในโปรแกรมอัดคลิปนิดนึง
โอเค
Good job.
โอเค เพิ่มเรียบร้อย
Next up, I need you to check EMF.
เรียบร้อย
โอ้ยโมเลยเลยมากๆเลยเอาล่ะเรา
ไปเช็ค EMF
EMF เอ้ยเอ็งอยู่ไหน
อยู่ข้างนอก
อ้าวเปเป้หาทางออกให้หน่อย
เอาเดี๋ยวพี่
หาไม่ทางออกไม่เจอ
เดี๋ยว
หาทางออกไม่เจอ
ปึ๊บ
อยู่ตรงไหนอยู่ไหนเขาบอกว่าให้หาโกด
ได้ EMF หาผีไป
อยู่โดยใช้ EMF 2/10 เช็คนะฮะตอนนี้
ไม่มี
3/10 เช็คนะฮะ รอก่อนรอก่อน 4/10 5/10 นะฮะตอนนี้ในการเช็คเข็ดนะฮะ
6/10
6/10 นะฮะ ต่อมาเฮ้ยเต็มหยิบปืน
7/10
7/10
ไป
ต่อมา
8/10
8/10
9/10
9/10และ10/10
อะไรอะ
แจ้งจิต มันไม่มีเฮ้ยเสียงอะไรวะ ว้าว เฮ้ยเสียงอะไรวะเราดังมาจากห้องนอน
มันมาจาก ไปเช็ค
ห้องนอนไหนวะ
นี่เปล่า
เออลองดูดิ
ก็นี่เปล่าห้องนอน ห้องนอนนี้
เขาบอกว่าดูเหมือนหน้าต่างถูกเปิดนะหน้าต่างบานไหนไปเป้ส่องไฟฉายดิ
ไม่มีนะ
หรอ เออรู้สึกว่าจะไม่มีนะ
ต้องไปเช็คกล้อง
เช็คกล้องเลยเช็คกล้องไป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 เช็คกล้องดูสังเกตจาก PC ไป ไปกันเพื่อนยังอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างนอก
โผล่มาหน่อยโผล่มาหน่อย ไปกันเลย มีเสียงนาฬิกาดังมากนะฮะ
ไปสิ
ไป ไหนเช็คกล้องเช็คกล้องเช็คกล้อง เช็คกล้อง เช็คใหม่เช็คใหม่
1 1 1 6
หนึ่งเช็ค ไหนขอดูหน่อย
อ่ะดู
เป้เอามาหน่อยขอดูด้วยขอดูด้วย
อ่ะฮะ
ไหน กดตรงไหนเพื่อดูวะ
ก็กดก็เนี่ยมันดูอยู่เนี่ย
ก็เนี่ยกด E ไหนดูหน่อยดิ ชึบ อ๋อ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในไหม เออ
เออ
เอ็งคิดว่าพี่เลี้ยงคราวนี้เราจะรอดไหม
รอดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
แน่เชื่อมั่นในตัวเองจริงๆเลยเนี่ย
เราผ่าน
สมแล้วนะที่ผม
มาหลายเกมก็
เออ เราผ่านแต่ experience แค่บางเกมนะบาง experience นี่คือไม่ผ่านนะ
เอ๊ะ ไม่มีอะไร
บอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเราจะทำยัง
Hey,
ไง
I can see the cameras.
โอเค
You have a bad camera angle for the bedroom.
อะไรอะ
เขาบอกว่าให้กลับไปข้างในเพื่อไปดูห้องเขาบอกให้ไปที่ห้องนอนสีเหลืองและไปเช็คกล้องใหม่หนึ่งที
ห้องนอน มุมองศาไม่ดี
ไปฟิกซิเออ
ห้องนอนสีเหลือง
ห้องนอนสีเหลืองนี่สีน้ำเงินนี่ไงสีเหลือง
อันนี้
เดี๋ยวขอดูหน่อยขอแก้กล้องหน่อยครับ
repair position
โอเคเอาละกล้องได้กลับมาปกติแล้วดีแล้วดีแล้ว
โอเค นะทุกอย่าง
นี้ฉันคิดว่าทุกอย่างน่าจะกลับมาเป็นปกติแล้ว ฉันขอให้พวกนายกลับไปที่ห้องใหม่อีกหนึ่งครั้ง เราลองเช็คใหม่สิว่ามีอะไรแปลกๆกันเปล่าไปเลยเพื่อนขึ้นมาบนนี้
ไปดู อืม
ไป นี่มัน SCP-096 นี่เฮ้ยมีปัญหากับฉัน
แล้วไงต่อ
เออเอ็งลองคลิกเพื่อเลื่อนดิ
แบบนะ
เอ็งลองเลื่อนดิเอ็งลองเลื่อนดิอะไรอ่ะ connecting ยังไม่มีสัญญาณเหรอ เชื่อมต่อสัญญาณ นี่คือหมู่บ้านนี้คือหลอนมากอ่ะ
อ๋อนี่ไง
นี่เราเป็นนักปราบผีเนี่ย ไอ้อันนี้ข้างบ้านไปไม่ได้ว่าจะสำรวจบ้านสักหน่อย <laughs> ไป นี่
เออ
คืออะไรเนี่ย1 ทุ่มเห รอ
Good job today.
โอเค
Expect more tomorrow.
เวลามันน้อยงงเปล่า
เออพวกนายทำงานได้ดีมาก ขอว่าโค้ช
ปิดรถ
ปิดรถ
เอาไป
เออ
เอาก็กล้องอะ
ไป เอา
กลับมาที่เดิมใช่ไหม
ไป กลับมาที่เดิม
New day, another dollar.
ยี่ ใหม่
Today I want evidence of you talking to a ghost.
ฉันต้องการให้ อีเวนต์นี้เป็นสิ่งที่ดีเป็นtalking
คุยกับผี
อะไรที่สำหรับคุณ
หยิบ spirit box
เราต้องคุยกับสปิริตหรอ
ใช่
spirit box
เนี่ย
โอเค กดเปิดดิ
นี่เปิด
กดเปิดก่อน
ไป
อุ้ยเปิดอย่างไวนี่มันบ้านหลังเดิมมั้ยเนี่ย
ใช่หลังเดิมเนี่ย
ใช่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมู่บ้านปีศาจ
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม
ตั้งชื่อให้เลยครับ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่มีใครตอบมาเลย
ฉันว่าวันนี้จะต้องวิ่งแน่นอนอ่ะเออ ฮัลโหล
เอ้ย spirit box นี่ทำงานได้ปะเนี่ย
เฮ้ย เออ เอ็งเปิดอะไรเนี่ย
ฮะ
อ๋อเขาเรียกว่าเครื่องจะ ยังอย่าเรียก spirit box เลยเขาเรียกว่าเครื่องตรวจสัญญาณจากผีมันเป็นสัญญาณจากผี
อ่ะฮะ
เพราะล่าท้าผีกันเนี่ย
ไม่มันคุยกับผีได้ไอ้นะไอ้เครื่องน่ะ
เออมันคุยได้อยู่แล้วแหละอุ้ย
อุ้ย
ออกเร็วออกเร็ว
ออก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 โอเค ออกก็ออก
เอาออกข้างไหนวะ
เอางอก มันงอก
ล็อก เฮ้ย
ใช่
ใช่
มันบอกว่าใช่
โอ้ย ใช่ เฮ้ยนายทำไมฉันถึงอยู่ที่นี่
โอ้
สวัสดี ตัวออกได้ยังวะตัวได้ยัง
ไปออก เปิดได้
ไปแล้วหรอไปแล้วหรอ
ไปเปิด
ไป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 
คลิ ปล่าสุดจากเมื่อคืน
ไปต้องไปเปิดกล้องหรอจากเมื่อคืนโอเคไป ไหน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  ไปกันพวก เปเป้ตอนนี้
แบบ
อ่าฮะ เอ็งลองสังเกตสิ
อืม
Finally
ติด
เขาบอกว่า
เว็บ UV
ให้ใช้แก๊ป UV เพื่อเช็ค
UV ไง
ไปที่ UV แล้วเช็ค ไปกัน
เนี่ย UV ไง ไฟฉาย UV
ก็รู้สึกว่าโค้ดปินนะ ไฟฉาย UV เหรอ
ก็ไปข้างล่างนะ
อุ้ย เหมือนว่าไฟจะปิดลงนะ
เออ อีสตาร์
เราต้องไปปั่นไฟกัน
ข้างล่างไง
Reset the power in basement in the basement เอ็งเราไปเช็คดิ
โอเค
ไปทางไหนวะ ไปทางนี้เปล่า
อยู่นี่ไง นี่เอ้ยไปไหน นี่
เอ๊ะทำไมไฟฉายไฟมันอ่อนจังวะ จริงนะเป๊ะ
ไฟน้อยมาก ครับ เนี่ยเปิด
เปิดดิ
เอา
เดี๋ยวนับ1 ถึง 3มาเต็มวิ่งนะ
โอเค
1 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 วิ่ง
ก็ไม่มีอะไร เวท เอ้ยมันเย็น
ที่เราคิดมากไปปะเนี่ย
ที่เราเย็น น่าจะมีผีอยู่ที่นี่ หยิบ
ใช่
อะไรมาวะ
d.o.th โดสเหรอ
น่าจะเป็นเครื่องวัดอุณหภูมิมากกว่านะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันยังไม่มา มันยังไม่มา ความสนุกอยู่ที่ไหน อยู่ใกล้ทุกที่ทุย
Hey, I saw cameras.
เฮ้ย
It's freezing down there.
คุณนายลองดูกล้องหน่อยสิ
Place them fast.
เขาบอกว่า
ไม่แปะ
ไปที่ Place Object ไปที่ d.o.t.s www.t www.d d.o.t.s
ส่วนเอ้ยผิดอัน
enter เอาแม่ปีปี้
เอ้ยนี่ไง
ลงไป
วางอ้าว
1 2 3 วิ่ง
ยังวางสี่อัน
มันหลักๆวะ
เนี่ยอีกอันนึงอยู่ห้องนี้
อีกอันนึง วิ่งยัง
ว่า ทุกอย่าง วางเรียบร้อย
ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี
กลับไปที่งด
ไปเช็คกล้องกันต่ออ้าวไปทาง
อุ้ย
สวัสดี
ออกไป
พวกนายจะไปไหน พวกนายไม่มีสิทธิ์ออกไปจากที่นี่นะแน่นอน
เออ โอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
น่าจะออกได้อะ
เราจะต้องออกไปจากที่นี่เร็ว
ไป
เร็ว
ปิดประตูให้ด้วย
Let's go ปิดประตูแค่หน้าบ้าน แค่หน้าบ้านเท่านั้นนะ
เอาดี
เช็คอะไรเราต้องเช็คเอกสาร เดี๋ยว
เอกสาร
เร็วเร็วเร็วสิไปเร็วๆดิเฮ้ย โอเค เขาบอกว่าปิดประตูไอ้เป๊ะไป
ปิดก็ไป
ปิดเลย
ปึ้ม
ไปแล้วสตาร์ทรถแล้วไปแล้วจ้า
กลับมาที่เดิม
Good job last night. I caught the
ทำดีมากเมื่อคืน
ว้าวนี่เป็นทำดีมากเมื่อคืนที่สงสัยจะเป็นคืนสุดท้ายแล้วนะ
Your pay is going way up. Today I
เขาบอกว่าเราต้อง wake up เราต้องตื่นมาในวันนี้เรามารับ
เอา
EMF เช็ค EMF
ไปที่ห้องใต้ดิน เอ็งหยิบดิ
ห้องใต้ดิน
หยิบดิ เนี่ย
หยิบอะไร
เนี่ย
ไหน
เนี่ยเนี่ย ไอเนี้ยไอเนี้ย
No vision
อยู่เนี่ย
ไหน
มาหยิบไปดิ
ไหน
ที่มันคือเนี่ยเอ็งเห็นไหม
อ๋ออันนึงนะมันแหลก โอเค
เอ้
เปิดไฟด้วย
ย
เดี๋ยวเราตรวจจับผีฮะ ฮัลโหล เฮ้ สีฟ้านี่มันยังปกติอยู่ ไป
โอ้
เฮ้ยเอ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 ้ย
ห้าขีดเมื่อกี้
5 ขีด5 ขีด มีคนโทรศัพท์มา ทำไมโทรศัพท์ถึงดังขึ้น
ไอห้องบูชานี่3
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ขีด4 ขีดเลย
เปเป้
ไป ไป
เอ็งลองรับโทรศัพท์ดิ
โทรศัพท์อยู่ไหน
เออฟังเสียงฟังเสียง นี่มันไฟ
เอ้า เอ้าโทรศัพท์อยู่ไหนอะ
เออ นี่มันเส้นทางอย่างกับเส้นทางวิ่งมาราธอนเลย
ไหนอะโทรศัพท์ คุณเปล่า
ได้ยินมาจากแถวๆเนี้ย
เนี่ย
นี่ไง โอเค ชืบ
โอ้
สวัสดี คุณคือใครเฮ้ย รีบไป
อ๋อ
ไป ออกเจ็ดแม่ตัน
มันติด
มันติดคุณ ไม่ ไม่นะ ไม่ I should know it ไป ไปแล้
วิ่งไปอยู่แล้ว
ว ไปแล้วเช็ค I show the camera เช็คกล้องเช็คกล้องรีบเร็วรีบเร็วไปแล้วเร็วหนีแล้วหนีแล้วปิดประตูบ้านยังแม่งไม่ต้องปิดแล้วไปแล้วไปแล้ว
เช็คกล้อง ไป ดูกล้องสิ
ไปไปไป ดูกล้องดิ เช็คคาเมล่า
ก็ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรก็บ้าแล้ว
เออ ผีมันล่องหนยังไง รู้สึกว่ามันจะยากขึ้นนะ
แว็บ crucifix ไม้กางเขน
ไม้กางเขนเออหยิบไปเลย
โอเค เราต้องไปหยุดไอ้พวกนั้นให้ได้ ไปวาง crucifix ที่
ใช่
basement อีกแล้วเหรอ
ไปดิไปด้วยกันนี่แหละ ดูซิว่า
ไป
เราจะเจออะไรหรือเปล่า
เนี่ย
ยังไงวางเลยเพื่อน
ปุ๊บ
ต้องวางสองอันอีกอันนึงวางตรงไหนอะ วาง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 
วางอยู่วางอยู่ ไป
เอาละ stop him หยุดมันเฮ้ย เอาละเฮ้ยภาพตัด
ตัดไปไหน
ซ่อนซ่อนซ่อน
ซ่อนไหนอะ
ซ่อนไหน
ซ่อนไหนซ่อนไหน
ซ่อนไหน
ห้องน้ำไหม
เออดิ ซ่อนด้วยซ่อนด้วย
เอาไม่ใช่ห้องน้ำอันนี้
เว้ย
เอา
ตายเฮ้ยเราปลดล็อก achievement 2อันเลย
เราซ่อนได้
เอาเหรอ
ได้
กด reverse ใหม่10 Robux
แบบ
เฮ้ยล็อบบี้
เรายังอยู่นะยังอยู่
อ๋อเหรอ
เฮ้ย เอาเอ้ยยังงอด
เราเกิดใหม่ไม่ได้เพื่อน
เรายังงอดอยู่เลย
โอเคเอาแล้วนะครับผมก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะผมเกมที่จะบอกแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ